อำเภอชุมแสงได้จัดทำโครงการพัฒนาเสริมศักยภาพพนักงานฝ่ายปกครอง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครั้งนี้นะครับ มีการ จัดอบรมที่มีรูปแบบ เปลี่ยนแปลง กว่าเดิมในหลายๆครั้งนะครับ คือมีหลักสูตรไอคิโดซึ่งเป็นหลักสูตร ต้องอาศัยวิทยากรโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะเพื่อ การควบคุมตัวผู้มีปัญหาจิตเวชหรือ ปัญหาคลุ้มคลั่งมาเสริมด้วย ก็ได้รับการสนับสนุนจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บรรพตคือรองรองผู้กำกับสภ.บรรพตมานะครับ ว่าเป็นครูฝึกมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อ ให้เสริมสร้างชลบทำงานร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองและตำรวจได้อย่าง อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าพื้นฐานของการอบรมครั้งนี้นะครับ ผมเองวางไว้ว่า ประชาชนคือตำรวจคนแรกของโลก นะครับ คือต้องฝึกให้เขาพึ่งพาด้วยตัวเองด้วยตัวเองก่อน เจ้าหน้าที่เนี่ย ไปเนี่ยบางครั้งไปช้าไปไม่ทัน นะครับ ในการฝึกครั้งนี้มีการคัดชลบมาเป็น ต้นแบบนะครับ หมู่บ้านละสองคน รวมทั้งหมดก็ ประมาณ สามร้อยประมาณเกือบสามร้อยคนวันนี้ที่มา แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาร่วมสังเกตการณ์ในการฝึกครั้งนี้ด้วย เพื่อสะดวกในการบูรณาการทำงานร่วมกันในพื้นที่ ของในเขตอำเภอชุมแสงให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับ แล้วก็เสริมสร้างเครือข่าย การข่าว ตาสับปะรดตาม นโยบายของรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ครับสำหรับสถานีตำรวจภูธรชุมแสงนะครับก็มีการบูรณาการด้านการปฏิบัติกับทางอำเภอชุมแสงครับก็ได้มีการจัด โครงการบูรณาการการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดช่วงตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับซึ่งได้รับมอบนโยบายจากทางผู้ว่าท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์นะครับตอนนี้ก็ได้มีการฝึกอบรมนะครับชุดชลบของแต่ละหมู่บ้านนะครับเพื่อสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดนะครับเพื่อช่วยในการ ป้องกันนะครับการปราบปรามและการให้ข้อมูลเบาะแส ในแนวทางของตาสับปะรดของหมู่บ้านนะครับเพื่อให้โครงการนี้ ได้สำเร็จผลตามนโยบายของรัฐบาลนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้มีการ จัดชุดปฏิบัติการนะครับเพื่อเข้ารีเอ็กซเรย์ร่วมกับทางชุมชนนะครับเพื่อขับเคลื่อนตามนโยบายของทางรัฐบาลเพื่อให้ ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลให้ดีที่สุดครับ
ในการอบรมวันนี้เราได้ทำการฝึกอบรม ชรบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านของอำเภอชุมแสงซึ่งมาจากทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ฝึกทักษะในการปฏิบัติงานร่วมงานกับเจ้าหน้าที่ของรัฐในส่วนต่างๆ ในเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดก็ดี การตรวจค้น การจับกุม การใช้ทักษะ เพื่อพัฒนาการจับกุมของร่างกาย แล้วการทำงานเป็นทีมทำให้เขาสามารถ ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้จะอยู่ต่างหมู่บ้านกันก็ตาม เมื่อเราสามารถเรียกกำลังมาใช้งาน ก็จะเกิดประโยชน์
ครับสำหรับโครงการฝึกอบรมชลบของอำเภอชุมแสงนะครับปกติอำเภอชุมแสงเนี่ยจะจัดอบรมทบทวนนะครับของชลบทุกปีครับแต่ปีนี้พิเศษมากกว่าปีที่ผ่านมาคือ ซึ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่มีการฝึกอบรมโดย เขาเรียกอะไรการให้ความรู้ในเรื่องของยุทธวิธีในการป้องกันตัวศิลปะการป้องตัวด้วยด้วยบุคคลท่ามือเปล่านะครับไม่ใช้อาวุธเลยแต่ใช้สิ่งที่เรามีเนี่ยเป็นการเอามาช่วยในการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้นจับกุมนะครับซึ่งชลบเนี่ยจะไม่มีความรู้พวกนี้ขาดทักษะขาดประสบการณ์นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เหมือนกันนะครับก็ขาดทักษะขาดประสบการณ์นี้การอบรมเนี่ยทางวิทยากรจะให้ความรู้นะครับให้ได้ปฏิบัติจริงนั้นก็เชื่อว่า น่าจะผู้เข้ารับอบรมน่าจะเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้งานปฏิบัติการในพื้นที่จริงครับ
วันนี้ก็ขอฝากขอบคุณกรมการปกครองและอำเภอชุมแสงและท่านอำเภอนะครับแล้วครูฝึกทุกๆท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณกรมการปกครองอำเภอชุมแสงนะคะ ขอบคุณท่านนายอำเภอที่ จัดโครงการดีๆ ให้กับชลบกับ ฝ่ายกรมการปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ